สนับสนุนโดยวุ้นเส้นตรามังกรคู่คุณภาพทุกเส้นอร่อยทุกคำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาละครับนี่ก็อยู่กับเชฟมาฮิชนะครับผมของร้าน The Great Kebab Factory นะครับผมเชฟทักทายกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยครับผม
ผมชื่อมเหชนะครับ ผมอยู่ที่ที่เมืองไทยนานแล้วนะครับประมาณแปดปีประมาณใช่ครับ
แปดปีแล้ว ตั้งแต่เด็กๆเชฟเริ่มทำอาหารเลยป่ะหรือว่าค่อยโตขึ้นมาค่อยทำ
ไม่ใช่โตครับก็ใช่ครับนะครับทำที่ไปที่โรงเรียนก็ให้ทำโค้ชเหมือนกันสามปีใช่ครับทำหา
โตขึ้นมาค่อยทำอาหาร อืม อ๋อไปเรียนไปเรียนทำอาหาร แล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทย
ที่เมืองไทยครับ
แล้วอะไรคืออาหารอินเดียที่เชฟคิดว่าสำคัญมาก
มีแต่ที่ signature กบับนะครับเดี๋ยวอยากรู้ก็ไปเลยครับ เชิญเลย
เดี๋ยวเชฟเขาจะเข้าไปโชว์เทคนิคเล็กๆน้อยๆข้างในผมตามมาดูเลยครับ
เชิญครับ
Very nice.
Yeah, so this is our live kitchen. This is one for breads and one for naan. The maybe all kebabs we cook over there, and we have a two station over here.
Okay. Okay. Why why you use the pan like this?
Because we have we use only copper one. Copper has medicine properties. When you eat, when you have kebab
Mm-hmm. Mm-hmm.
cooked on this mahi tawa,
Mm-hmm.
so you will get uh, maybe it's good for your stomach.
โอเคว่าเอาละครับตั้งแต่อย่างแรกเข้ามาก็เราเห็นเตาเทนเนอรี่สองอันเลยเอาที่แปลกมากคือนี่ครับผมเป็นทองแดงเลยตอนนี้เชฟจะโชว์อะไรให้เราดูดี
Yeah. Today I'm going to show you how to make our signature kebab, Galouti kebab.
โอเค we can start. แล้วอะไรคือเสน่ห์ของอาหารอินเดียถึงเชฟนำมาที่ประเทศไทย
Uh, we have all kebabs. We use very less oil,
อือฮึ
less butter. And for this kebab, there is a story behind this kebab,
อือฮึ
how we create this kebab. Because
อ้าว
uh, the legend has it, there was a king in India, Lucknow.
right
He had uh, no tooth at all in the mouth,
no teeth.
no teeth.
Okay.
So he asked his chef to create something for him that he can eat easily,
Okay.
can have easily. So he, that chef, he created this Galouti kebab.
Okay. We start. อ่าเชฟจะลงเริ่มลงมือทำเคบับแล้ว
Okay, we have a lamb mince. Okay.
นี่ครับอย่างแรกเลยผมคิดว่ามันทำไมคนไทยถึงชอบเพราะว่าเคบับเขาเนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ยอย่าง lamb เนี่ยธรรมดาถ้าเกิดท่านผู้ชมไปซื้อ lamb บดมาเนี่ยไขมันเยอะมากเลยนี่แทบจะเป็นเนื้อแดงเพียวๆบอกว่า
Yeah.
lean มากครับผม
This one is brown cashew nut and
Cashew nut.
yeah, brown cashew nut and brown onion paste.
โอเคคือเขาเอาหอมเจียวกับถั่วหิมพานต์เนี่ยมาปั่นรวมกันเฉยๆ
Yeah.
ครับ
So, and we have a ginger garlic paste.
โอเค
So now this is red chili powder.
โอเคแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดไปเลย
And we have raw papaya paste.
มะละกอดิบ
Yes. So
ผมไม่เคยเห็นที่ไหนใส่มะละกอดิบ
one and a half.
มาก่อนครับผม
Yes. Uh, and a salt.
According to your taste,
เนี่ย
same.
นี่ก็จะเป็น split pea ครับผมเป็น pea ที่เขาตากแห้งมาแล้วเขามาบด
And this one is clarified butter.
Clarified butter
Yeah, in India it's called desi ghee.
Desi ghee.
Yeah, we have a garam masala.
คือเป็นเป็นเครื่องเทศผสมที่เชฟขึ้นขึ้นมาเองทุกคนสามารถมีได้หมดแกงมาซาลาของตัวเอง
Chai. Chai. So now we are going to put it all together, mix well.
โอเค อันนี้ผมน่าชิมมากเลยผมขอชิมก่อนแล้วกันได้ไหมสักหนึ่งอันหอมมากครับผมออกจากเตานี่หอมมากเลยครับผม
And another thing now we are going to do, we will give them a smoke.
How long did you smoke it?
Maybe four to five minutes.
มันจะบอกว่า smoke แค่สิบห้านาทีพองั้นเดี๋ยวกลิ่นมันจะแรงเกินไปครับผม
Little live charcoal inside.
อันนี้อันนี้เราต้องการแค่กลิ่นเขาเฉยๆ
I have a clove.
โอเคเขาใส่แค่ก้านพลูลงไปสักเล็กๆนะครับผมเป็นแค่ก้านพลูเฉยๆแล้วก็กีสักนิด
And I'll add some butter.
นึง อืม
And I have to trap this smoke like this.
หอมมากเวลากีลงไปปุ๊บมันจะมีกลิ่นโค้กขึ้นมาเลย
<laughs>
แล้วก็ปิดฝาไว้สี่ห้านาที
Mm.
อบควันมาแล้วประมาณสี่ห้านาทีครับผมอืม
Yeah, like this.
กลิ่นนี่หอมมากเลยครับผม
Okay, now I have to mix again. Okay, so after mix all these ingredients, so we have to keep this for twenty-four hours.
อืม โอเคลงควันเสร็จแล้วเนี่ยเชฟเขาต้องเก็บไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อเพื่อให้ทุกอย่างมันเข้ากัน
Chai.
แล้ว ออกมาสิโอเค
After twenty-four hours, it will look like this. See, it's very tender.
ดูอันนี้ดูรู้สึกว่ามันจะเนียนขึ้นด้วยคือทุกอย่างเขาแบบละลายเข้ากันหมดเลยครับผม
Yes. Yeah, I have to make patties like this.
ทำเหมือนทำทอดมันเชฟแกบี้บี้ไปโอเค
Chai. Yes, and I have to put some clarified butter already over here.
โอเค
So I have to do this.
ข้างในก็ มีแค่กีครับผม
Yes. Like this.
เชฟผมขอทำมันหนึ่งอันได้ไหม
Take the way one.
I can see คนหายไปห้าเส้นครับโอเคไหม
Oh, <laughs> okay. โอเคครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันแป้งสาลีนะครับ อันนี้หวาน หวานนิดหน่อย Yeah.
อันนี้แป้งสาลีแต่ว่าใส่ใส่สีหรือว่าใส่
มีใช้อันนี้ saffron
โอเคนี้เป็นแป้งข้างในเป็นหญ้าฝรั่งครับผมเอามาทอด
จะเป็น soft ใช่ อันนี้แลบแล้วนะครับ
ว้าวฝั่งนี้ก็ได้แล้ว
อืม
นี่ผมสนใจนี้มากกว่าครับผมน่าทานมากเลยเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันข้างนอกเราไปชิมกันดีกว่าแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะมาชิมนะอันนี้คือเคบับที่เราพูดถึงเมื่อกี้
ใช่นะครับ Yes, this is galouti kebab. Galouti in India, it, it means very soft.
นี่เผ็ดมากครับผมแต่ว่าหอมหอมเครื่องเทศครับผม ต่อไปเป็นอะไรครับผมตัวนี้
อันนี้ปลานะครับกระเทียม flavor นะครับ
กระเทียม
ใช่ลาโซนีอันนี้บอกว่าลาโซนีมาเช็ดรสชาติเหมือนกันกระเทียม
อืมอืมอืมอันนี้ก็คือซอสกินกินได้หมดทุกอย่าง
แล้วก็ให้ทอด ซอสอันนี้ก็ได้ครับอันนี้อันนี้ซอสมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ใช่มะเขือเทศแล้วก็ให้ใส่ curry leaf แล้วก็ mustard seed
อือฮึ
ใช่ ที่ที่อันนี้ก็ว่า factory นะครับมีเหมือนกันซอสเห็นไหมที่นี่ก็มี mint sauce มีทุกอย่าง
มีซอสโยเกิร์ต
ก็ให้รสชาติไม่เหมือนกันกะบับอันนี้ใส่อันนี้จัตนิแบบไหน
กินกับอะไรอ๋อโอเคก็คือเคบับแต่ตัวกินแบบไหนดีดีแล้วอันนี้ก็คือต้องกินกับตัวนี้
อันนี้ในรสชาติแบบไหน ใช่ ใช่ครับ
อันสุดท้ายเป็น chicken
ใช่ครับ
tandoori
ไปกินได้ครับอันนี้โยเกิร์ตซอสก็ได้แล้วก็ mint sauce
ไข่ไก่อร่อยมาก เพราะหลังจากที่ผมชิมมาสามจานเนี่ยเขาบอกเลยว่าจานแรกเนี่ยเผ็ดมากแต่ว่าอร่อยแต่ผมคิดว่าสำหรับคนไทยแล้วแต่ว่าสำหรับคนอินเดียที่กินเผ็ดเยอะๆเนี่ยผมคิดว่ากินได้
ใช่ครับอันนี้คือรสชาติเหมือนกันที่เวลาคนอันนี้คนอินเดียกินก็กินบางคนก็กินเผ็ดเผ็ดบางคนก็ไม่กิน
อือฮึ อืม
ก็เหมือนกันบางคนอันนี้ก็ไม่อยากกินเผ็ด
อืม
ก็เพิ่มได้อันนี้ก็เปลี่ยนได้นะบอกได้ก็ให้ไม่เอาเผ็ด
บอกได้อ่าบอกเขาได้ครับผมใครว่าเผ็ดสามารถบอกได้ด้วย
ใช่ So after the food we have a one specialty,
โอเค
the masala tea we have food.
โอเคก็คือหลังอาหารก็คือจะมีชามาซาลาที
Yes ครับ
ได้ครับผม เป็นชานมมาเลย
แล้วก็หอมแล้วก็ใส่นมแล้วก็มี spice, yeah,
เป็นชาอินเดีย มีสไปซ์ด้วย
อ่า spice ด้วย
อันนี้เป็นชาที่มีกลิ่นแบบพวกสมุนไพรเยอะผมว่าหอมมากเลยวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเชฟมากนะครับผมที่ให้ความรู้หลายอย่างเลยขอบคุณมากครับผม
ใช่ขอบคุณครับ
นะครับผมเป็นเชฟโอ๊คกับเชฟมาฮิชแข่งร้าน The Great Kebab Factory นะครับผมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ